สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร และผู้ที่สนใจในเกษตรกรนะครับ วันนี้เสี่ยเธนส์ฟาร์มสิพามาเบิ่งวิธีการรดน้ำนะครับ แล้วก็วิธีการยกร่อง หลังจากที่ฟักทองนะครับ ผ่านไปได้ประมาณสัก 10 กว่ามื้อนะครับ เราก็ทำการยกร่องนะครับ เริ่มยกร่องนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งยกได้สองร่องนะครับ จากทั้งเบิดแปดร่อง สำหรับวิธีการให้น้ำนะครับ ของเสี่ยเธนส์ฟาร์มสิเป็นระบบสายน้ำพุ่งนะครับผม วาล์วก็สิอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดไปเลยนะครับ ตามสายนะครับ สายหนึ่งนี่สิส่งน้ำได้ประมาณสักระยะสัก 30-40 เมตรนะครับ กำลังดีนะครับ ถ้าเกินกว่านั้น น้ำอาจจะค่อย หรือว่าอาจจะส่ง แฮงส่งอาจจะบ่ถึงนะครับ นี่นะครับผม การให้น้ำ หลังจากที่เรายกร่องไปแล้วนะครับ เราก็ทำการรดน้ำ แล้วจั่งมาคอยเกลี่ยร่องอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ฟักทอง ตอนนี้กำลังเริ่มที่ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใดนะครับ ศัตรูพืชนะครับ อาจจะหลายในช่วงนี้ ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ พยายามให้ยาป้องกันสม่ำเสมอนะครับผม นี่เราก็ วิธีการให้น้ำนะครับ เราก็ต่อท่อออกจากเมนหลักนะครับ ท่อเมนหลักนะครับ แล้วก็ใส่วาล์วนะครับ ใส่วาล์วแล้วก็ดึงไปตามความยาวนะครับ วิธีเปิดนะครับ เปิดปุ๊บ น้ำก็สิไหลไปนะครับ เปิดคราวละสองแถวหรือสามแถวก็ได้นะครับ แล้วแต่ความแรงน้ำ อาจจะสี่แถวก็ได้ แถวหนึ่งก็เปิดรด เปิดทิ้งไว้ประมาณสัก 4 ถึง 5 นาทีนะครับผม ขยายไปแถวอื่นเรื่อยๆนะครับ กะคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอกำลังใจกดถูกใจกดติดตามช่องเสี่ยเธนส์ฟาร์มให้แหน่เด้อครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ